โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง กันนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลย ครับ ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกหนักมากนะครับผมช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ ลงมาจนสุดสภาพอากาศหิมะตกหนักมากก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับผม เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงเลยนะครับ ก็เลื่อนมาจนสุดเลยนะครับผม สภาพอากาศหิมะตกหนักมากก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย